สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ พบกับรายการ Power On นะครับผม
Power on
รายการนี้ยังไม่เจ๊งนะครับยังอยู่นะครับ
<laughs>
วันนี้ผมเชิญแขกรับเชิญคนเดิมอีกแล้วนะครับผมก็คือคุณกระปามนั่นเองนะครับแอดกระปามอยู่ใน
ครับ ครับผม
Twitter นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญโทรศัพท์มือถือคนหนึ่งในประเทศไทยเลยทีเดียว
ครับ โอ้
นะครับผมจากเว็บ Mobilista นะครับผม
เกินไปครับเกินไป ครับผม
โอเค วันนี้เรามีแบรนด์สมาร์ทโฟนที่จะมาแนะนำนะครับก็เป็นรุ่นท็อปของเขาเลยนะครับในปีนี้ก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า
ครับ อ่า Lenovo ครับ
Lenovo นะครับผมก็ถือว่ามาในประเทศไทยได้ไม่ไม่นานมากนักนะครับผมก็ประมาณ
อ่า ปีโอกาสละ
ไม่ถึงปีไม่ถึงปีประมาณประมาณ
ไม่ถึงปีอ๋อ
สามเอ้ยเก้าเดือนละเก้าเดือนนะครับผมประมาณนั้นแล้วก็เราอาจจะได้เคยได้ยินพวกมาจากแบรนด์โน้ตบุ๊กหลายปีแล้วนะครับหลายคนก็ใช้คอม
อ๋อ ครับ อืม
Lenovo กันอยู่ก็บางคนก็ชอบประทับใจนะครับทีนี้มาอยู่บนมือถือกันบ้าง
ครับผม ครับ
รุ่นนี้คือเป็นรุ่นชื่อว่าอะไรครับ
Y Z
รุ่น Lenovo Vibe Z ใช่ไหมครับผม
อ๋อ เอ๊ะมันทำอะไร
เอ้ย เป็นชื่อรหัสที่จริงแล้วสานต่อจาก เค เก้าร้อย มานะครับ
อ่า
ตัวนี้ตัวนี้คือ เค เก้าหนึ่งศูนย์
เก้าหนึ่งศูนย์ครับ
แล้วมี L ข้างหลังก็คือ L ก็คือรองย่อมาจาก แอล ที อี นะครับผมตัวนี้นะครับตอนนี้รองรับ
อ๋อรองรับ ไอ พีด้วย
แอล ที อี ด้วยนะครับ
โอ้เจ๋งเจ๋ง
ตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับเครือข่ายที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ตัว L นะ แอล ที อี นะครับรองรับ แอลที
อ๋อ
อี ของ TrueMove H นะครับตัวนี้
โอ้โห
นะฮะแล้วก็เรื่องของ สามจี รองรับทุกเครือข่าย แปดร้อยห้าสิบ
ครับ
เก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย สองพันหนึ่ง นะครับสี่แบนด์นะครับตัวนี้เปิดตัวพร้อมหน้าจอ
อืม
ห้าจุดห้า นิ้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ Full เอช ดี ด้วยเป็น Gorilla Glass สาม นะครับตัวนี้
โอ้โหจัดเต็มเลยทีเดียว
ก็เรียกว่าเป็นรุ่นท็อปที่สุดของ Lenovo ในปีนี้แล้วก็จัดเต็มในพูดว่าในช่วงต้นปีนี้ดีกว่าแล้วก็ตัดจัดเต็มนะครับผมตัวนี้ตัวนี้เองดีไซน์ฝาหลังก็จะเป็นคล้ายๆกับตัว
อ๋อ
Vibe X นะครับคืออย่าเรียกว่าอย่าเรียกว่าคล้ายเรียกว่าเหมือนกันเลยดีกว่านะครับก็คือยิงเลเซอร์ผ่านผ่านโพลีโพลีคาร์บอเนตนะครับผมก็กลายเป็นผิวสัมผัสแบบผ้าผ้าเหมือนผ้าที่เราจับกันอยู่นี่เอง
ครับ อ๋อ คือจะ อ๋อ ครับ
เป็นคุณรู้สึกยังไงบ้างครับเวลาจับรู้สึกว่า
อืม คือถ้าเอาแค่ตรงฝาหลังเนี่ยรู้สึกว่าเออมัน มันโอเคนะ คือแบบสสัมผัสแรกมันแบบ คือคือชอบอะคือมันมันไม่รู้สึกว่ามันลื่นแล้วก็มันมี
อ่ะฮะ แล้ว
texture ที่แบบว่า
อืม
เหมือนเหมือนเราเรารู้สึกได้ว่าเรากำลังถืออะไรอยู่อะไรเงี้ย
ครับผมแล้วคือถ้าเทียบตอนนี้ตอนนี้มีซัมซุงก็ทำคล้ายๆกันเนาะจะเป็นแบบหนังใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นแบบผ้ารู้สึกมันก็จะมันคือมันเดี๋ยวนี้มันมีการเล่นกิมมิคของการจับวัสดุเนี่ย
อืม อืม
เริ่มเพิ่มมากขึ้นแล้วเดี๋ยวต่อไปแบรนด์อื่นจะทำแบบเป็นอย่างอื่นบ้างเหมือนจับพลาสติกเอ้ยมาไปจับพลาสติกใช่ไหมต่อไปจับเป็นอะไรอ่ะเออซิลิโคนเอ้ยซิลิโคนนะครับกระจกก็มีแล้วถูกไหมเออเปลี่ยน
คือ อืม อ๋อ อ๋อ คือมันเป็นพลาสติกที่จับแล้ว ให้ความรู้สึกไม่เหมือนพลาสติก
อ่า เหมือนกับ
อ่า
คือมองไกลๆเหมือนพวกเป็นอลูมิเนียม
อ่าจริงๆครับเหมือนเหมือน
อ่าใช่ใช่ อ่า แล้วก็มีโครเมียมขอบข้างล่างนะครับ ตัดออกมาชัดเจน
อ๋อแล้วขอบด้านล่างจะลอกไหมครับ
เอ่อรอบไหมครับ <laughs> ก็ก็คิดว่าน่าน่าจะมีโอกาส น่าจะมีโอกาสน่าจะมีโอกาสนะอ่าฮะ
อ๋อ
ตัวต่อไปนะครับที่อยากพูดถึงคือเรื่องของกล้อง กล้องก็คือ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ
กล้องหลัง
ตัวนี้ใช่ สิบสาม ล้านพิกเซลกล้องหลังนะครับพร้อมแอล
ครับ
อี ดี แฟลชเป็น Dual Dual แอล อี ดีนะครับผม
อ๋อ
ส่วนกล้องหน้า
แต่
ห้า ล้าน ดีไซน์กล้องเป็นไงบ้างครับ
อ๋อ
คุณคิดว่าสวยไหม ไม่สวย
คือเอาตามตรงคือคือคือไม่สวยคือมันคือนอกจากไม่สวยแล้วแบบมันมันยังมีแบบส่วนที่ยื่นออกมาจากตัวฝาหลังด้วย
ขี้เหร่ไหม อ่า คือมันยื่นนูนออกมานิดนึงนะครับ
อ่า ครับ
เวลาวางเครื่องมันก็จะมีส่วนที่ไปขูดกับ
อืม
ตรงพื้นถูกไหมฮะ
แต่แต่ตรงดีไซน์ผมว่าน่าจะทำได้สวยกว่านี้นะ
น่าทำให้สวยกว่านี้ แต่ว่าคืออันนี้หน้าตามันก็ดูแบบมันดูโบราณโบราณนิดนึงหน้าตาของกล้องเนาะแต่ว่า
เออ อืม
ก็คิดว่าเรื่องคุณภาพเองก็คงคิดว่าไม่ไม่ไม่ได้แพ้กับสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆที่กล้อง สิบสาม ล้านเหมือนกันเนาะ
ครับ
แต่ให้กล้องหน้ามา ห้า ล้านด้วยก็ถือว่าเป็นอะไรที่มากมากเหมือนกันนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนในรุ่นราคารุ่นท็อปอย่างเงี้ยปกติรุ่นท็อปอย่าง
อื ม ครับ
เอส สี่ อะไรก็ให้ ห้า ล้านไหม
ไม่ไม่สองล้านหนึ่งจุดเก้าอะไรเงี้ย
ไม่ได้ห้าล้านนะไม่ได้ เออนะครับ อันนี้ก็ให้มา ห้า ล้านเต็มๆ ส่วนอื่นๆที่อยากพูดถึงคือเรื่องของ ซี พี ยู
ครับ
นะครับ ตัวนี้เป็น Snapdragon แปดร้อยนะครับ ก็เป็น
อืม
Quad Core ที่ฮิตที่สุดในเวลานี้แหละ
สองจุดสอง
สองจุดสอง ใช่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์นะครับ ทำให้มันรองรับ แอล ที อี ได้ด้วยนั่นแหละนะครับ ตัวนี้
อ๋อ
โอเค ตอนนี้เรื่องเรื่องแบตเตอรี่คือ สามพัน มิลลิแอมป์แกะฝาหลังไม่ได้
โอ้โห แกะฝาหลังไม่ได้เพิ่มเมมได้ไหมครับ
อ่า นะครับ เพิ่มเมมไม่ได้เหมือนกันครับแต่เมมภายในมีสิบหก
อืม
กิกนะครับ
อ๋อตัวซิมนี่เป็นไมโครซิมใช่
อ่า
ป่ะ
micro SIM micro SIM นะครับ ตัวนี้ สิบหก กิกใช้ได้เท่าไหร่ ใช้ที่สิบสองครับ
อ๋อก็โอเคก็โอเคบางบางบางแบรนด์ใช้ได้เจ็ดแปดจิกอะไรเงี้ย
เออ เอ๊ะแบรนด์ไหนครับช่วยช่วยแบบช่วยบอกนิดนึงฮะ
เออ เอ้ย ไม่รู้
เอาเหรอไม่รู้เหรอฮะ
ไม่รู้ ไม่รู้พูดลอยๆ
โอ้ พูดลอยๆนะครับ
ครับ
ตอนนี้พวกต่าง ยู ไอ ต่างๆ ก็ยังเป็นคงคงของ Lenovo ที่เป็นคล้ายๆกับตัว Vibe X นะครับเรียกว่าเหมือนกันเลยก็ได้
อ๋อ
ก็คือแบบว่าเป็น Single Layer นะครับผมไม่มีหน้าเมนู
ครับ อืม
แล้วก็พวก Gesture หา Motion อะไรก็มีให้ครบ พวกเขย่าปิดเครื่อง หรือว่าเป็นพวกถ่ายภาพ ฟังก์ชันถ่ายภาพคล้ายๆกับของ Samsung ก็มีมาให้นะครับ
อ๋อ
ตรงนี้
เห็นมีตรงเอฟเฟกต์ที่เป็นฟิลเตอร์มาให้เยอะมาก
ใช่ พวกเอ่อ Lenovo เป็นกล้องที่มีพวก Effect Filter เยอะมาก แล้วก็โหมดฟังก์ชันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ
อืม
เยอะมากๆตัวหนึ่งเลยทีเดียว คือเมื่อก่อนนะเทียบความเยอะเนี่ยเยอะพอ Samsung เลยนะครับผม
อืม
ครับก็ตัวนี้ที่อยากจะพูดถึงนิดนึงก็คือเรื่องของแอปพลิเคชันข้างในนะครับ ที่เป็นตัว
อ๋อ
Lenovo เองก็ให้แอปพลิเคชันมาค่อนข้างเยอะ ซึ่งให้จริงๆให้ตั้งแต่ตัว Vibe X แล้ว
อ๋อ
ก็คือเป็นตัว Secure It เอ่อหรือเป็นเอ่ออะไรเขาเรียกว่า
อ๋อ
Secure It ก็คือหมายความว่าเอ่อมันก็คือโปรตัวโปรแกรมสแกนไวรัส
ครับ
นะครับก็คือมีมาให้ติดมาให้ในเครื่องเลย ก็คือสามารถอัปโหลด Database ได้เอ้ยดาวน์โหลด Database ได้ฟรีตลอดนะครับ แล้วก็มีพวกบล็อกเบอร์อะไรอยู่ในนี้โปรแกรมได้หมดเลยนะครับ
อืม
รวมถึงพวกเอ่อ Lenovo Cloud ก็ไปอัปเดตเอ้ยเป็นแบบว่าเป็น backup พวก เอส เอ็ม เอส
อ
Contact รายชื่ออะไรก็ได้หมดนะครับ
ืม
พวกนี้คือเป็นโปรแกรมที่ติดมาให้กับเครื่อง Lenovo ตั้งแต่แรกเลยแต่เปิดเครื่องนะครับ
อืม
นั่นเอง แต่ว่าพวก Lenovo พวกนี้ไม่มี เอ็น เอฟ ซี ฮะ ข่าวได้พื้นที่เท่าไหร่ ตอบไม่ได้ครับ <laughs> เออ นะครับ ก็ นอกนั้นเองเนี่ย Lenovo ก็พยายามที่จะบอกว่าทุกคนเนี่ย ชอบในการปรับแต่งเครื่องใช่ไหมก็มีพวกธีมมาให้ใช่ไหมธีมของตัวเครื่องก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลย
อืม
แล้วก็
แต่ลดเพิ่มไม่ได้
โหลดอย่างนี้ตอนนี้โหลดเพิ่มไม่ได้แต่ต่อไปอนาคตก็จะมีทำเป็น
เออ
store ขึ้นมาเนาะ
อ๋อ
ก็ตัวนี้เองเนี่ยนอกธีมเนี่ยมันมันสามมันไม่จำเป็นต้องแบบว่าเวลากดเลือกปุ๊บอันนึงเนี่ยมันต้องเป็นธีมทั้งเครื่องเลย
ครับ
ตอนนี้มันสามารถเปลี่ยนได้เช่นเอาหน้าจอเป็นธีมนี้ เอาหน้าจอ
อืม
call log เป็นธีมนี้ หน้าจอเปิดเครื่องขอธีมแบบนี้
อ๋อ อ๋อได้ขนาดเลย
เลือกได้เป็นส่วนๆได้ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับผม
อ๋อ นี่คือตัวนี้ตัวแรกหรือว่ารุ่นอื่นก็ทำได้
คือที่จริงมีมีตั้งแต่รุ่นรองๆนะตั้งแต่ตัว
อ๋อ
จริงตั้งแต่รุ่น เอส หกห้าศูนย์ ก็มีละคือไล่มาตั้งแต่ตัวเล็กยันตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้
อ๋อ
โอเคตัวนี้ ซีตัวนี้มีเวลาพูดเยอะหน่อยนะต่างจากสามตัวนั้นที่ไม่มีเวลาพูดเยอะมากนะครับ
ครับ ก็จริงๆจุดขาย
โอเค คุณมีคอมเมนต์อะไรไหม
จุดขายจริงๆมันคืออะไรอ่ะ
จุดขายจริงมันคืออะไรคือเรื่องของ
ครับ
ซี พี ยู นะ ซี พี ยู ที่แรงแล้วก็หน้าจอที่ใหญ่ นะครับกล้องคือสเปคทุกอย่างมันมันจัดเต็มในสมาร์ทโฟนสมัยนี้หมด
อ๋อ อ๋อคือคือเอาสเปคเข้าสู้เลยว่างั้น
เออสเปคเข้าสู้แล้วก็ราคานี้ถือเป็น feature เลยนะครับ
โอ้โหเป็นฟีเจอร์เลย
เป็น feature ของเครื่องเลยนะครับผม
อืม
ก็คือเปิดราคาที่หลายคนต้องตกใจแน่นอนก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมตัวนี้
ฮะ สเปคนี้หมื่นสี่เก้าร้อย
ใช่
โอ้โห
ฮาเลยนะครับตัวนี้นะครับตะกอนแปดร้อยนะรองรับ แอล ที อี หน้าจอ Full เอช ดี นะครับกล้อง สิบสาม ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้านนะครับ ก็ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ
เออ
คุณหายไหนไม่ได้แล้วแหละตัวนี้นะครับผม
อืมรอ
คือถ้าคุณจะซื้อจริงๆคือโน้ตสาม แอล ที อี อ่ะ
คือรอซื้อโน้ตสามแอล
เออ
ที อี อีกอีกสองสามปีข้างหน้าที่มันลดราคาลงมา
อ่านะครับ
ถึงจะได้ราคานี้เลยนะ
เออประมาณนั้นนะครับ
เออ
ตัวนี้ก็ถูกเวอร์เวอร์นะครับตัวนี้แล้วก็จะมีการเปิดตัวพร้อมกับเครือข่าย
อื ม
TrueMove H ด้วยนะครับ ใน Thailand Mobile Expo ครั้งแรกนะครับ
อืม ครับ
ก็ณณเทปออกอากาศวันนั้นก็คงเปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วแหละนะครับผมตัวนี้ก็จะมีพวกโปรลดราคาก็ลดราคาค่าโปร
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะหกเดือนหรือสิบเดือนนี้ไม่รู้ยังตอบไม่ได้นะครับหรือว่าจะมีลดราคาเครื่อง
อืม ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คืออาจจะเป็น
อ๋อ
ราคาต่ำกว่าหมื่นแหละอ่ะราคาต่ำกว่าหมื่นนะครับผมเออสำหรับ
โอ้โห
Lenovo ที่ราคาต่ำหมื่นลงมาก็แน่นอนมันถ้าซื้อพร้อมโปรมันก็คงจะเจอตัวตัวนี้ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็ตัวนี้ซื้อพร้อมโปรที่จริงมันอาจจะมีราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะมีแบบเอ่อผูกสัญญาแพ็กเกจกี่เดือนอะไรเงี้ยจ่ายเงินล่วงหน้ากี่เดือนมันก็จะค่อนข้างตุกจุกจิกนิดนึงนะครับมันก็เลยทำให้หลายคนที่จะ
อืม
เอ่ออาจจะไม่ชอบนะครับหลายคนก็จะบอกว่าโอเคซื้อเครื่องเปล่าเลยดีกว่า หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ อะไรเงี้ยครับผม
อื ม
ก็ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มเกินนะครับคุ้มเกินจริงอืม
อ๋อ คุ้มมากอ่ะ คือเล่นเอาตลาดนี่แบบตลาดบนๆนี่คือพังไปเลยอ่ะ
เฮ้ยคุณไปว่าเขาพังได้ไง
อ้าวคือสเปคระดับนี้คือ
จี ทู ไหม
อืมคือคือสู้สู้กับ
ถ้าเทียบกับจีทู
จี ทู ก็คือถ้าขายจะว่าขายราคาเท่ากันตอนนี้ก็ยังพอขายได้นะ
อืมเพราะแบรนด์ก็มันก็ใกล้เคียงกันพอสมควรแล้วนะครับก็
แต่ อืมคือ ครับ อืม
สเปคเท่ากับ จี ทู แต่ว่าพวกฟีเจอร์ต่างๆอาจจะแบบว่าไม่ไม่มันจะมีบางอย่างอาจจะไม่เท่านะครับ แต่ว่าหน้าจอใหญ่กว่า
อืม
แล้วก็หลายๆอย่างก็ก็ไม่ได้ไม่ได้แพ้อ่ะเนาะโอเคครับผมคู่แข่งมันก็จะมี
ครับ อืม
รุ่นท็อปๆทั้งหมดอ่ะอ่า
อืมจีทู
จีทู ใช่ไหม เอส สี่ ใช่ไหมยังอยู่เนาะ
อืม
แซด วัน ใช่ไหมครับหรือ
อืม
Z Ultra เอง
อ่าที่ปรับราคาลงมาละ
อ่าใช่ หรือจะเป็น Note สาม แอล ที อี เอง Note สาม ด้วยนะครับ
อ๋อ
ที่จริงมันก็ชนกับตัวใหญ่
อ๋อแล้วไม่มองโนเกียเป็นคู่แข่งครับ
หมดเลย โนเกียครับ โนเกียก็คือถ้าพูดถึงในแง่ของ Android เองมันก็คือคือเรามองมองในแง่ของตลาดสมาร์ทโฟนที่เป็น Android เป็นหลักนะถ้าพูดถึงเรื่องของ
อ๋อ
Windows Phone ด้วยก็ถือว่าก็เป็นคู่แข่งคู่แข่งหนึ่งแหละ
ครับ
แต่ว่า
อืม
คือโนเกียเองก็ก็พยายามที่จะหาอะไรที่จอตอนนี้จอ หนึ่งห้าสองศูนย์ แล้วก็จอใหญ่ๆ ใช่ไหมครับก็ใหญ่กว่าตัวนี้คือก็มีจุดขายเขาเองนะครับตัวนั้นโอเคก็สำหรับ
ครับ ครับ
Lenovo เองคู่แข่งก็เยอะนะครับ แล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกแบรนด์ที่สอดแทรกขึ้นมาได้ในปีนี้นะครับผม
อืม ครับเอาใจช่วยครับ
โอเค <laughs> โอเคครับผม วันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ
ครับผม
Power On เทปหน้าจะเจอกับรุ่นอื่นๆ อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะเอามาให้ลุ้นกันอีกนะครับผมโอเคครับผมลาครับ
อืม ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นายแย่งงานเราอีกแล้วอะ
<laughs>
โอ้
ยังงานไม่ได้เงินนะ
เออไม่ได้เงินเหมือนกันเลยไม่เคยได้อะถ่ายมากี่เทปก็ไม่รู้ไม่เคยได้สักบาทเคยได้ปะเคยได้ปะ
ไม่เคย
เฮ้ย
เฮ้ย
เนอะ
ได้เป็นค่าเล่าเรียนนะ
ไปไปเล่นคนเหล็กอ่ะ เอาเงินมาจ่ายบ้างเออ
ใช่ไปเล่น Terminator ภาคอะไรวะ
Terminator ค่าตัวก็ดี
ภาคต่อจาก Salvation อ่ะมันต้องนับเป็นภาคอะไรภาคห้าเออ
ฮะ โอ้โหได้กันตอนไหนเนี่ย
ได้กันตอนไหนวะ